พาไปติดตามแถลงการกองทัพภาคที่ 2 ประณามกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ด้วยการลอบวางกับระเบิดในพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยโดยกองทัพกัมพูชาค่ะ กองทัพภาคที่ 2 ขอประณามอย่างรุนแรงต่อเหตุการณ์ลักลอบเข้ามาวางกับระเบิดในพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยโดยกองทัพกัมพูชาซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและบั่นทอนความพยายามในการสร้างสันติภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ทหารกัมพูชาลักลอบเข้ามาวางกับระเบิดจนทหารไทยเหยียบในเส้นทางลาดตระเวนของฝ่ายไทยแล้วจำนวน 5 ครั้งส่งผลให้ทหารไทยขาขาดจำนวน 5 นายและได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายซึ่งล่าสุดค่ะในวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุซ้ำอีกเป็นครั้งที่ 6 ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาดอีก 1 นายบาดเจ็บเล็กน้อย 2 นายณพิกัด UA 24542 87382 และจากการตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงนะคะที่เกิดเหตุยังพบทุ่นระเบิด PMN 2 ค่ะวางอยู่บริเวณใกล้เคียงอีก 2 ทุ่นนอกจากนั้นพื้นที่เกิดเหตุยังอยู่ห่างจากจุดที่ตรวจพบการวางทุ่นระเบิดชนิด PMN 2 ทิ้งไว้จำนวน 1 ทุ่นเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาไปทางทิศตะวันออกประมาณ 200 เมตรทั้งนี้พื้นที่โดยรอบปราสาทตาเมือนและตาควายเคยเกิดเหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดมาแล้วถึง 3 ครั้งเป็นเหตุการณ์ก่อนการหยุดยิง 1 ครั้งและหลังการหยุดยิง 2 ครั้งอีกทั้งฝ่ายไทยยังตรวจพบความพยายามลักลอบนำทุ่นระเบิดเข้ามาในพื้นที่อย่างน้อย 2 ครั้งได้แก่ตรวจพบทุ่นระเบิดถูกทิ้งตกอยู่ระหว่างแนวลวดหนามเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาตรวจพบการขว้างทุ่นระเบิดชนิด PMN 2 ข้ามแนวลวดหนามเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยจำนวน 3 ทุ่นเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมจากพฤติการทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพกัมพูชาไม่มีความจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงตามที่ได้ร่วมกันลงนามในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปและการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคอีกทั้งยังเป็นการละเมิดอนุสัญญาออสตาวาค่ะว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตโอนและทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลการกระทำดังกล่าวนะคะไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดต่อหลักสันติวิธีแต่ยังเป็นอุปสรรคสำคัญค่ะต่อการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา นอกจากนี้กองกำลังบุรพาได้ชี้แจงเรื่องการปักธงกัมพูชาที่บ้านหนองจานนะคะเป็นการสร้างคอนเทนต์และสั่งให้เอาออกแล้วทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบุรพาขอชี้แจงภาพที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมนะคะว่าประชาชนกัมพูชาได้นำธงชาติกัมพูชามาปักเสาธงหน้าแนวลวดหนามพื้นที่บ้านหนองจานปัจจุบันจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าประชาชนกัมพูชาได้นำธงดังกล่าวออกไปค่ะและทหารกัมพูชาได้ห้ามปรามการกระทำดังกล่าวเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นการทำคอนเทนต์เพื่อลงสื่อออนไลน์และนำลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ